มามีปลายังไงครับ มาเบิ่งกันครับ นี่ โอ้โห นี่ครับผม มาชมหน่อยครับ ชมหน่อย นี่ครับ ปลาตัวแรก โอ้ นี่ครับ ปลาตะเพียนครับผม <laughs> ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มีใจรักในการตกปลาครับ แล้วก็เฮ็ดการเกษตรครับ มื้อนี้กะสิพาพี่น้องไปดูบรรยากาศครับ ได้ยินข่าวว่า บึงทามจั๊กจั่นนะครับอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเนี่ย เขาจะเปิดตกปลากินบ้านครับ คันละ 100 บาทครับผม นะ ตกได้เท่าใดเอาออกได้เท่านั้นแหละครับ เอาสิไปเบิ่งบรรยากาศนะครับกะสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศว่า มีปลาหลายหรือ น้อยมากเพียงใดครับ เขาได้ยินเขาว่ามีสัตว์ประหลาดครับผมนะ สัตว์ประหลาดอยู่ในน้ำก็มีครับเอาสิไปพิสูจน์กันครับ ว่ามัน จริงหรือหลอกครับ นะครับก็จะพาพี่น้องไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เจอกันที่บ่อครับผม Let's go ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง บึงทามจั๊กจั่นแล้วนะครับ ก็จะเห็นพี่ๆนักตกปลาเยอะแยะครับ วันนี้ ตกปลากินบ้านครับ คันละเท่าไหร่ครับพี่ดุล
คันละ100
อ๋อนี่ครับนี่ครับ มาแล้วครับ พี่ใหญ่ของเราพี่ดุลครับ นี่ท่านก็มาตกเหมือนกันครับ เสาร์อาทิตย์ท่านมีเวลาว่างแค่2 วันแค่นั้นแหละครับ <laughs> ทางนั้นทำงาน พี่ดุล เพิ่นว่าได้อัด2-3 รายแล้วครับ ครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ บึงทามจั๊กจั่นครับ วันนี้ตกปลากินบ้าน คันละ100 บาท ใครสนใจก็เชิญได้นะครับ ที่บึงทามจั๊กจั่นอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ครับบรรยากาศ ร่มรื่นครับ ต้นไม้หลายหมองนั่งบ่อึดครับ ที่จอดรถสะดวกสบาย วันนี้เป็นแมตช์แรก ครับแมตช์แรก เรามาดูครับ เอาละครับ มีอาการแล้วครับ ไม่ใช่แมงปอมาเล่นทุ่นหรอพี่ <laughs> นั่น ซึมแล้วครับ <laughs> นะครับ ชอบเหลือเกินแมงปอเนี่ย วันนี้แมตช์แรกครับ ปลาก็อาจจะกินยากๆหน่อยครับ มีแต่ สัตว์ประหลาดครับอยู่ในบ่อนี้ เขาว่ามีแต่สัตว์ประหลาดครับ ปลาบึกก็มี สวายก็เยอะ โอ้ ปลาอะไรพี่ <laughs> ปลาเข็งปลาหมอนั่นแหละครับ ปลาอยู่ตีสายยาวแล้วครับ ปลาอยู่ <laughs> มาชมผลงานครับ ผลงานของเสียดุลครับ มามีปลาอย่างไรครับ มาเบิ่งกันครับ นี่ โอ้โห นี่ครับผม นี่ ปลานิลครับ ปลานิลไซส์สวยครับผม โอ้โหปลานิลครับ นี่ สีน้ำครับผม ตัวใหญ่ครับอ้าวนี่ครับยมผลงานนะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่เราก็มาอยู่กับช่างแอร์ครับ นี่โมเมนต์ช่างแอร์ในตำนานนะครับ <laughs> นี่ เป็นยังไงบ้างครับช่างแอร์วันนี้ครับ
วันนี้เงียบมากครับ วันนี้ปลาไม่เข้าเลยครับ
ปลาพวกเขาเลยบ่ <laughs> นี่ครับช่างแอร์วันนี้เล่นหลิวนะครับ
วันแรก วันแรก
วันแรก หลิวระยะเท่าไหร่เนาะน่ะ
ระยะ 63
63 โอ้บ่มีการตอบสนองครับ
นี้ตอบ
วันแรกปลาอาจจะกินยากน้อย
เป็นปลา ค่อนข้างจะเกี่ยวปลาธรรมชาติไป
ครับ
ไม่มีอาการเลั
นี่คร บโอเคครับเก็บบรรยากาศสักนิดนะครับ
ย
มื้อนี้มีครอบครัวมาเชียร์พร้อมครับแน่
แล้วก็ เป็น 10 20บ่มีคนใดจักคน
บรรยากาศรอบบ่อ เต้โอ้ เบิ่งบรรยากาศรอบบ่อครับ เงียบมืดบ่อครับมื้อนี้ครับ <laughs> เห็นบ่มีคนนั่งเฝ้าหลิวแล้วครับ <laughs> ไปหมดแล้ว ครับ ไว้โอกาสหน้านะครับสทครับผม
เงียบครับวันนี้
มื้อนี้เงียบเลยบ่
ครับ
เอาเป็นจังไดอันมีผลงานให้ชมจากหน่อยบ่น่ะ
มีครับ
เอาชมหน่อยครับชมหน่อย นี่ครับปลาเพิ่น ตัวแรกโอ้นี่ครับปลาตะเพียนครับผม <laughs> ถือว่าโชคดีนะครับได้ปลานะครับ วันนี้เงียบทั้งบ่อ โอเคครับนี่ผลงานของท่านสทครับ ยังดียังดีอย่างน้อยก็มีตัว ครับสู้ต่อไป นี่ครับเพิ่น ใจรักเลยครับท่านสทนะ
ซ้อมมาเช้านี่
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมหลังจากที่เราไป เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ปรากฏว่ามื้อนี้ครับ ปลาไม่ตอบสนองครับก็มีคนได้อยู่หรอกครับประมาณปลานิล 2-3 ตัวครับแล้วก็ปลาตะเพียนตัวน้อยตัวหนึ่ง เงียบทั้งบ่อครับ อาจจะเป็นวันแรกครับเขาก็เลยขอตัว เดินทางกลับบ้านครับนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับให้กำลังใจนะครับตลอดมา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บึงทามจั๊กจั่น ถ้ามีโอกาสได้ไปไสต่อไปก็สิหาบรรยากาศแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจโดยการกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจของผมนะครับ เราเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ